ไฮไลท์สรุปผลการแข่งขันศึก RWS วันเสาร์ที่ 21 กันยายน 2567 ครับ จัดแข่งขันที่เวทีมวยราชดำเนินครับรายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตเหมือนเดิมครับแฟนๆครับ ผลการแข่งขันแต่ละคู่ จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวได้รับทราบกันในคลิปนี้นะครับแฟนๆครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับ เป็นนักชกจากไทยเราครับหนองบัวลำพูครับสมิงดำชอจรบุญครับ เจอกับโอเว่น จีลิสกับนักชกจากอังกฤษครับ พิกัด 127 ปอนด์ครับแม่แข้งขวาเต็ม ฝีข้างแดงขึ้นมาเลยครับโอเว่นโดนอีกแล้วปลูครับ แม่เตะเข้าตลอดเลยครับ ส่วนมากในต่างชาติไม่ค่อยจะบังแข้งสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเขาพยายามที่จะ เอาฝีข้างรับแล้วก็สวนด้วยหมัดครับนี่ครับพอจับในแล้วก็ไปไม่เป็นครับโอเว่นครับ เรียกว่าวันนี้นี่สมิงดำครับ มาโชว์ความแข็งแกร่งครับ แล้วก็มีจังหวะหวดแข้งสวยๆหลายดอกเลยครับ พยายามที่จะโดนหนักเหมือนกันโอ้โดนซ้ายมาครับกุมบาดครับแข้งซ้ายไปจับได้กดกดมา ยัดเข่าซ้ายกดกดยัดเข่าอีกที่สกัดทุ้งเข่าขวาไปแม่ไปไม่เป็นเลยครับพอวงในได้เห็นชัดเลยว่า นักชกจากอังกฤษรายนี้นี่ แม่ ไม่สู้ในเลยครับ ก็วันนี้นี่ได้โชว์เต็มที่ครับ ทางด้านของเจ้าสมิงดำกับลูกหลานจากหนองบัวลำพูนี่ ปิ้นข้างหลังให้แบบนี้เอาเนาะไม่ไปตีถึงไอ้ทำเขาเนาะโอ้นี่ครับโดนจ่อยางอีกตัวบัดขวาดื้อแม่โดนบัดซ้ายบัดกดแข้งซ้ายเต็มเต็มครับเตะซ้ายอีกทีเอา มาดูครับแม่โดนไปเยอะเหมือนกันครับโอเว่นครับแต่แกก็ทนเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับนี่ครับ โดนหลายครั้งแต่ใจนี่เกินร้อยจริงๆครับ กล่อมไม่ล่วงกล่อมไม่หล่นครับทางด้านของสมิงดำครับ สิ่งหนึ่งก็ต้องยอมรับครับ ว่าจิตหัวใจ ถือว่าสอบผ่านเลยครับ นักชกจากอังกฤษรายนี้ฮะ พยายามจะต่อยหมัดแต่จังหวะมันเริ่มไม่เข้าแล้วฮะนี่ฮะเจ้าตัวถึงกับ แม่นั่ง คุกเข่าหมดอะไรตายอยากค่ายฟันยางทิ้งเลยครับคะแนนนี่30-27 3เสียงครับ สมิงดำชอจรบุญครับจากหนองบัวลำพูเอาชนะคะแนนไปขาดลอยเลยครับ3เสียงเอกฉันท์ครับลุยกันต่อคู่ที่2ของรายการครับบาบาร่าอาเกียครับนักชกจากบราซิลครับเจอกับสาวสวยจากไทยเราครับชัยภูมิครับ กับชื่อมวยขวัญใจขวัญใจมวยไทยยิมครับสาวสวยจากชัยภูมิพิกัด118 ปอนด์ครับ ต้นนี้ดูว่าจังหวะดีครับขวัญใจแต่พอช่วงปลายๆนี่กลายเป็นโดนบทโดนเบียดอาศัย จังหวะก็เริ่มชักช่วยไม่ค่อยได้ครับ เพราะบาบาร่าเกียร์นี่แกอาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรงครับจับไปดูครับตีเข่าซ้ายตีเข่าขวา อีถึกแน่บ่ถึกแน่ครับเฮ็ดให้เมดแห้งครับนี่โดนศอกไปครับ ช่วงท้ายไปปลายชักเริ่มแผ่วครับ สำหรับขวัญใจครับ นี่ฮะโดนหมัดตัดลำตัวครับ เกียร์ก็ ทนเอาเรื่องครับทางด้านของบาบาร่าแกวที่เอาแรงมาจากไหนครับเดินตลอดเลยครับสับยกกันจับในได้กระทุ้งเข่าด้านหลังไปแม่ เสียรูปมวยเลยฮะจังหวะแบบนี้ฮะช่วงปลายแล้วครับ พยายามจะต้านสุดฤทธิ์แหละครับทางด้านขวัญใจนะฮะแต่ก็ สภาพแบบนี้ก็น่าจะต้านไว้ไม่อยู่ครับหมดยกที่3สุดท้ายครับ คะแนนนี้3เสียงเอกฉันท์เลยครับ29-28ครับเป็นบาบาร่าอาเกียครับ นักชกสุดแกร่งจากบราซิลครับเอาชนะคะแนนไปนะครับ ก็ทั้งคู่นี้กอดคอนเข้ารอบทั้งคู่ครับเมื่อรอบชิงเงินรางวัล3ล้านบาทครับเข้าสู่รอบ Final Four ครับมาต่อที่คู่ที่3ของรายการครับ มารีรูเมชครับนักชกจากเอสโตเนียครับ เจอกับกำไลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ สาวสวยแข็งแกร่งจากอุบลราชธานีครับ พิกัด118ปอนด์ครับสับศอกซ้ายครับซ้ายคืนมาโต้ขวามา ครับวางแข้งขวาไม่โดนครับ คือต้องบอกว่า กำไลเพชรในช่วงท้ายๆเนี่ยแกชอบมักหลุดหลวมแล้วก็ชอบแผ่วชอบยุบไปครับ ต้นๆก็ดูว่าสู้ได้นี่ฮะเป็นจังหวะกระทุ้งเข่าซ้ายงามๆหลายทีเหมือนกันครับ ขณะที่มารีเองก็ ต้องเคี่ยวต้องงวดเป็นพิเศษเพราะว่ามีโอกาสจะเข้ารอบอยู่ฮะ ในขณะที่กำไลเพชรนี่ 100% แล้วครับ ตกรอบครับ แต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วครับคะแนนไปเท่ากันกับขวัญใจกับบาบาร่าอาเกียครับนับคะแนนดิบแล้วนี่ มารีรูเมสครับอยู่อันดับ3ก็ร่วงตกรอบไปอีกคู่ครับนี่ฮะ คะแนนคู่นี้นี่เป็นมารีชนะไป29 28 30 27แล้วก็29 28ครับ ไปต่อกันที่คู่ที่4ของรายการครับ วิวเพชรโกศลครับจากจันทบุรีฮะเจอกับยอดขุนศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจากราชบุรีครับพิกัด126ปอนด์ครับ มาดูฮะนักชกหน้าหล่อจากจันทบุรีเนี่ยมือนชื่นทีนี่ เกือบไปครับ ต้องบอกว่าเปิดมานี่พักยกครับ ถ้าตามภาษาเซียนก็บอกว่าได้เปรียบอยู่หลายช่วงตัวเป็นต่อประมาณ 6-7-1 ครับสำหรับเจ้าวิวเพชรโกศลครับ ออกสตาร์ทมายกแรกนี่ทันต่อก็ใจหายเลยครับคะแนนนี่แพ้ให้กับทางด้าน ขออภัยฮะ แพ้กับเจ้ายอดขุนศึกครับ ก็เบียดเบียดกันครับ นี่ฮะก็วิวก็พยายามจะเร่งครับ อาศัยความสดครับเข้าเบียดเข้าปะทะไปเรื่อยๆครับ รูปเกมนี้ก็ เป็นเจ้าวิวครับที่อาศัยครับในเรื่องของจังหวะความแข็งแกร่งแข็งแรงเข้าปะทะ คอยเบียดคอยปะทะไปเรื่อยๆครับจนช่วงท้ายๆไปปลายนี่กลายเป็นจังหวะของยอดขุนศึกครับมาหลุดมาหลวมแล้วก็โดนเห็นตรวจลานจังหวะนี้แหมกองเงาะเยาะเลย โอ้ทำได้ดีจริงๆจังหวะแบบนี้ฮะ นี่ครับช่วงท้ายๆไปปลายก็เหมือนกับไฟที่แล้วเลยครับ ไฟที่แพ้กับชัยล่าก็มายุบแผ่วไปปลายแบบนี้นะทางด้านยอดขุนศึกครับ วางแข้งขวาครับ แหมวันนี้นี่ ต้องยอมรับว่าสภาพร่างกายนี่ดูเป็นรองครับ อาจจะร้างเวทีไปนานครับเพิ่งจะกลับมาไม่กี่ไฟครับนี่ฮะ ครบยกไปแล้วคะแนนนี่29 28 3 เสียงครับ เป็นนักชกหน้าหล่อจากจันทบุรีครับ เข้ารอบ 100% ครับวิวเพชรโกศลครับ แล้วก็เข้ารอบเป็นที่1ของกรุ๊ปด้วยนะครับ ไปต่อกันที่ คู่ที่5ของรายการครับ ชายหล้า ภ.หลักบุญจากเลยครับเจอกับสุรศักดิ์คู่ดามยิมจากแดนใต้จังหวัดตรังครับโอ้โห เปิดมาในมวยใต้ลู่ใส่เลยพี่น้องมึงดู เจอนักชกจากเมืองเลยครับนี่ ชายหล้า ภ.หลักบุญครับพิกัด126ปอนด์ครับ วางแข้งซ้ายครับเอียงไปเลยครับ ทีมงาน PK นี่เต็มที่มุมเลยครับวางแข้งขวาเอาโดนเหมือนกันครับจังหวะนี้ชายล่า แหม ทำเป็นเล่นไปครับจะว่าไปในวันนี้นี่มาสู้ดีเหลือเกินครับทางด้านสุรศักดิ์คูดามยิมครับเตะซ้ายไป ก็ต่อยไปต่อยมาแล้วนี่ก็ จังหวะก็ดูว่าเป็นรองทางด้านชายล่าแล้วมีเสียงว่าเสียหลักเสียเหลี่ยมแบบนี้ครับ แหม ก็ถือว่าสู้ดีครับ มาสู้ 100% เต็มที่เต็มถังแต่สุดท้ายแล้วนี่ ความแม่นยำยังขาดไปครับ ขวางหน้าแล้วก็สับศอกอีกทีครับ ดูครับ ความพยายามสูงจริงๆครับ พยายามจะปล้ำพยายามจะต่อยฮะ แต่ชายล่าเองก็เหนียวเหลือเกินครับวันนี้โดนยกเหมือนกันครับสังเกตที่บริเวณใต้ตาด้านขวาครับ มีปูดปูดโนโนบวมบวมมาเหมือนกันครับนี่ โอ้ แกยังไม่ลดละความพยายามครับพยายามจะสับศอกแล้วก็มีหวดแข้งซ้ายไปครับในช่วงปลายๆก็ทีไป ชายล่าจับกดคอ อยู่คิงหนึ่งเลย <laughs> น่าจะช่วงท้ายๆไปปลายแล้วครับยอมแล้วครับ ข้าน้อยพอแล้วครับ สุรศักดิ์สุดท้ายสงบศึกครับครบยกแล้วนี่คะแนนขาดลอยครับ30 27 3 เสียงครับ ชายล่า ภ.หลักบุญครับ กอดคอกับเจ้าวิวเพชรโกศลเข้ารอบคู่ไปครับ อ่ะไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของคลิปนี้แล้วกันครับเป็นคู่ super fight ครับป้องกันแชมป์เวทีมวยราชดำเนินครับรุ่นแบนตัมเวท118 ปอนด์ครับเดิมนี่แชมป์เก่าเป็นขุนศึกเล็กครับ ไปพลาดท่าแพ้มาให้กับริวกิมาสึดะรายนี้นะครับ นักชกจากญี่ปุ่นครับเจ้าของสถิติ13 ไฟไร้พ่ายครับ แม่ขณะที่ขุนศึกเล็กนี่ก็โดนหยุดสถิติ14 11 ไฟไร้พ่ายจากคนนี้เลยครับ วันนี้ได้โอกาสมาแก้ตัวที่ เวทีราชดำเนินครับดูว่าจะเป็น โอกาสครับที่จะ พลิกสถานการณ์ครับกลับมาเฉิดฉายได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าครับขุนศึกเตะขวาไป วางแข้งขวาอีกทีครับแม่กระสอบเคลื่อนที่หรือเปล่าครับวันนี้มาโอ้โห ประเคนแข้งขวามาเต็มเต็มครับโอ้เตะหยุดเลยครับ โอ้เตะหลุดไป เสียละโอ้ยมีจังหวะที่สับศอกมาบัดไม่โดนครับโอ้หวาดเสียวจริงๆครับ หันกันเลยครับ ดูว่าพิกัดนี้นี่ เป็นตัวท็อปของรุ่นเลยก็ว่าได้ครับ นี่ครับ เป็นคู่ super fight ครับถ้าเกิดชนะน็อกได้แม่ กะสีองบากไส้สินี่พี่น้อง <laughs> จังหวะไปก็ยัดเข่าซ้ายโอ้โหกระทุ้งแต่ละทีนี่ แทบจะ ไส้นี่อักเสบเลยครับเตะขวาหลุดครับแม่ ชนะน็อกได้1 ล้านครับรางวัลพิเศษครับเดือดรับอีก 250,000 ครับแล้วก็ชนะคะแนนธรรมดานี่ 500,000 ครับ นี่คือรางวัลพิเศษครับ ไม่รวมกับค่าตัวแต่อีกอย่างโอ้เตะขวาครับอุดูภาพช้าครับนี่ครับเต็มก้านคอ ป้าโถ บ่ลงเสยบ่มัวนี่ ไปกินนี่ยังมาล่ะสูโอ้ยอมเลย เตะเต็มมันยังมาเสยบ่ได้หมอ โอ้โห เนาะ เลือดสมุไรนี่แข็งแกร่งจริงๆครับดูครับ ชิงแชมป์นี่ต่อยกัน5ยกครับยกละ3นาทีพัก2ครับ ความเร็ววันนี้ไม่เป็นอุปสรรคเลยครับ ริวกิมาเซดานี่ก็หันรีหันขวางครับมาทุกรูปแบบครับ แต่กลายเป็นละหลวมซะเป็นส่วนมากครับไฟนี้ฮะ ดูฮะ ว่า ผลการแข่งขันเนี่ยจะเป็นไปตามที่แฟนๆครับ ฟันธงไว้หรือเปล่าครับ สิ่งที่น่าเหลือเชื่อเนี่ยแชมป์เนี่ยนะครับไฟนี้นี่เป็นรองก่อนชกนี่ 2-3 ช่วงตัวครับหมดยกที่3เอาที่5สุดท้ายครับแม่ กระโดดไปครับมั่นใจครับแบบนี้ฮะทีมงาน โอ้โห คะแนนนี่ขาดลอยเลยครับ 50-45 ทั้ง 3 เสียงครับแย่งแชมป์เข็มขัดกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยได้สำเร็จครับ แล้วก็หยุดสถิติไร้พ่ายของริวกิไว้ที่ 13 ไฟครับ แล้วก็คู่นี้นี่ยังได้รางวัลดุเดือดไปด้วยนะฮะคนละ 250,000 บาทครับเท่ากับว่าขุนศึกเล็กเนี่ยได้รางวัลผู้ชนะอีก 500,000 ครับรวมไฟนี้นี่รับรางวัลพิเศษไป 750,000 บาทไม่รวมค่าตัวครับแฟนๆครับ นี่ก็เป็นบทสรุปผลการแข่งขันศึก RWS วันเสาร์ที่ 21 กันยายนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับชอบคลิปแบบนี้ฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับติดตามการรายงานผลมวยได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับผมบิมรีพอร์ตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ